มาถึงช่วงสรุปประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ภูมิภาคนะคะ วันนี้ป๋าแหงมช่วยชาวบ้านเขาจะพาเราไปที่ไหน ไปติดตามเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปพบกับเขาได้เลยนะคะป๋าแหงมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยข่าวภูมิภาคประเด็นเด่นสุดสัปดาห์วันนี้มีอะไรบ้างติดตามครับ
Okay. Yeah.
เข้าสู่หน้าร้อนหน้าแล้งแล้วนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับหน่วยทหารในค่ายศรีสองรักกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่8และหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่21ภาคีเครือข่ายหน่วยบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดเลยโดยมีพลตรีสุระสินโสภาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่28ประธานเปิดโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี 2565 ปล่อยขบวนยานพาหนะรถบรรทุกน้ำแจกจ่ายในพื้นที่จังหวัดเลยถึงแม้ว่านะครับในพื้นที่จังหวัดเลยจะยังไม่ได้ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติแต่การปฏิบัติการครั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรอุปกรณ์ยานพาหนะแหล่งน้ำการประสานงานเมื่อภัยพิบัติเกิดขึ้นจริงจะได้ไม่คลุกคลักครับ บิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานลงไปแก้ไขปัญหาคดีขโมยรังนกที่พัทลุงยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบ.ตร.พลตำรวจตรีไพโรจน์กุจิรพันธ์ผบกอท.พร้อมคณะได้เรียกประชุมคณะพนักงานสอบสวนคดีลักรังนกที่มูลค่าหลายพันล้านนะครับ เนื่องจากคดีมีผู้ต้องหามากถึง 21 คนการสอบสวนปากคำพยาน 262 ปากเอกสารในคดี 12,667 แผ่นพยานวัตถุอีกจำนวนมากครับเป็นเวลากว่า 6 เดือนแล้วบิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานบอกว่าจึงต้องดำเนินการด้วยความรอบคอบมีการปรึกษาทีมงานของอัยการนะครับเพราะผลประโยชน์หลายพันล้านบาทตอนนี้นะครับดำเนินคดีฟ้องร้องผู้ต้องหารวมทั้งสิ้น 41 คนเป็นชาวบ้าน 21 คนและเจ้าหน้าที่รัฐ 20 คนครับความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ
Okay. Yeah.
ปิดท้ายด้วยข่าวงานบุญงานกุศลนะครับคณะศิษยานุศิษย์ได้แสดงมุทิตาจิตแสดงความกตัญญูกตเวทิตาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทำบุญครบรอบ 19 ปีแห่งการละสังขารของหลวงปู่หมุนธีระศิลโลเกจิอาจารย์แห่งวัดบ้านจานตำบลจานอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษหลวงปู่หมุนนะครับมรณภาพเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2546 รวมสิริอายุได้ 109 ปี 87 พรรษา ในพิธีพระครูศรีมงคลปริยัติกิจเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษประธานฝ่ายสงฆ์และนายอนุรักษ์ธรรมประจำจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ผู้มีจิตศรัทธาได้บริจาคเงินสนับสนุนมูลนิธิหลวงปู่หมุนเพื่อส่งเสริมการศึกษาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสืบสานปณิธานของหลวงปู่หมุนสืบไปนะครับเจ้านายปูนปูน
Okay.
ที่ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนในชุมชนกุฎีขาวมัสยิดบางหลวงเขตธนบุรีพี่น้องชาวไทยมุสลิมร่วมกันจัดงานคุยเที่ยวกินวิถีถิ่นเจ้าพระยาสายเก่าครั้งที่2เพื่อหารายได้ใช้ในการศึกษาของโรงเรียนสวัสดิการครูและค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภค นาวาตรีอนนบประสมคำประธานศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนได้เล่าประวัติความเป็นมาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้ว่าเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2528 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระอิสริยยศขณะนั้นของในหลวงรัชกาลที่ 10 ได้พระราชทานเงิน 8,000 บาทจัดสร้างอาคารศูนย์แห่งนี้ขึ้น
ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นนะว่าของเราเนี่ยก่อตั้งโดยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่อมูลนิธิว่ามูลนิธิทนทศเพื่อการศึกษาและสาธารณประโยชน์และทุกปีวันพระราชสมภพหรือว่าวันเฉลิมพระชนมพรรษาคณะกรรมการทั้งหมดจะทำหนังสือขอเข้าเฝ้าถวายพระพรและก็วันเด็กแห่งชาติทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์อัญเชิญของขวัญมามอบให้กับที่นี่เป็นประจำทุกปี
และเมื่อชาวไทยมุสลิมชาวชุมชนนะครับได้เข้าเฝ้าฝ่าละอองธุลีพระบาทพระองค์ได้ตรัสอวยพรว่ายินดีด้วยขอให้เจริญชาวชุมชนนะครับได้นำพระกระแสรับสั่งนี้มาปักเป็นผ้าดิ้นทองแขวนอยู่ที่ประตูทางเข้าศูนย์เป็นเวลา37 ปีแล้วครับ แวะเยี่ยมชมร้านค้าหน่อยนะครับจากสูตรแคบหมูจังหวัดเชียงใหม่กลายมาเป็นแคบบัวน้ำพริกหนุ่มครับ
ประยุกต์มาจากแคบวัวนั่นแหละสมัยก่อนมันไม่รู้จะเอาหนังไปทำอะไรแล้วหมูมาปุ๊บเขาก็เอาหนังวัวเนี่ยที่เหลือก็คือเอามาทำเป็นแคบวัว
เคยเห็นไหมอาหารอิสลามที่ประยุกต์มาจากอาหารไทยเปลี่ยนจากข้าวขาหมูเป็นข้าวขาวัวครับ
อยากเอาอาหารของคนไทยคนพุทธเนี่ยคนจีนเนี่ยเอามารวมให้เป็นอาหารอิสลาม ก็เลยคิดค้นทำกันกับแฟนสองคน
แสดงว่าข้าวขาวนี่เป็นนวัตกรรมใหม่
ครับประยุกต์มาจากข้าวขาหมูเนี่ยแหละครับ
ที่
วันดะข้าวขาวัวเจ้าเดียวในประเทศไทยตั้งอยู่ที่ถนนพัฒนาการ 20 แยก 23 ครับลูกค้าเป็นใครไม่ใช่แค่ชาวไทยมุสลิมนะครับนักท่องเที่ยวชาวจีนก็ชอบทาน พวกถามแรงตอบแรงแล้วทำไมราคาแพงแท้ขาวัวละ400 บาทถูกพ่อค้าสวนทันควันครับไม่แพงขาวัวสดก็ราคากิโลกรัมละ150 บาทแล้วก็พิสูจน์ให้ดูครับ
ประมาณ7ขีดครึ่งเกือบ8ขีดนะครับ
เกือบ8 ขีด ก็ทุกคู่นี้ผมบอก15 ก็ลดครึ่งหนึ่งพอดีเลย
ครับ ครึ่งหนึ่งเลยครับ
โอ้โหน้ำหนักหายไปตั้งครึ่งต่อครึ่งน่าเสียดายที่กับผมไม่ได้ทานเนื้อวัวแต่พี่น้องชาวไทยมุสลิมก็ไม่เคยรังเกียจกับผมเชิญมาร่วมงานทุกครั้งทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน